ครับผมสวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับผมมาอยู่ในช่องไอต้าออมทองนะครับ ก็ พาน้องออมทองนะครับ ผมมาปล่อยกินหญ้านะครับ ผมในช่วงเช้านะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเป็นหญ้าในคลองนะครับ ผมซึ่งมีน้ำนะครับ ผม ก็เราไม่สามารถตัดได้นะครับแต่ก็ น้องก็มากินนะครับ ผมเราก็จะตัดตรงข้างๆนะครับ ตรงกลางๆนะครับ เราตัดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ผมปล่อยอ้วนกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ผมก็ ลองให้เขากินดูนะครับ ว่าเขาจะกินไหมนะครับ ผมว่าหญ้าสำหรับ หญ้าแบบนี้นะครับ ผมอ้วนจะไปไหนอ้วน ก็พี่ดาวก็กำลังมานะครับ ผมพี่ดาวกำลังกินน้ำนะครับ เดี๋ยวก็ตามมานะครับ ผม อ้วนชอบนะครับ ผมหญ้าแบบนี้นะครับ นี่ก็ช่วงเช้านะครับ ผมเราก็ยังไม่ได้ล้างน้องช้างนะครับ เราก็ให้น้องช้างนะครับ ผมกินแค่น้ำนะครับ แล้วก็ มาปล่อยกินหญ้านะครับ ผมสัก1 ชั่วโมงนะครับ ดูถ้าอ้วนกินนะครับ ผม ขาหลังอยู่ข้างบนนะครับ ขาหน้าคือเอื้อมลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ผม อ้วนเราจะไปไหนอ้วนอย่าเยอะแยะดูเขาเถิบไปดูเขาเถิบ แต่ขาก็ยังอยู่ข้างล่างกับข้างบนเหมือนเดิมนะครับเขาก็เถิบไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ดูครับผมกินแบบมีความสุขนะครับ ก็พี่ควานนะครับ ผมก็ได้พากันนะครับ ไป ตัดหญ้านะครับ ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไปตัดหญ้าอาหารน้องช้างนะครับ ผมสำหรับตอนกลางวันนะครับ ก็ตัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ยามว่างนะครับ ผมก็พาน้องช้างมาปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับผมลองมาปล่อยดูนะครับ ก็ เห็นอ้วนนะครับ ผมชอบนะครับ ผมหญ้าแบบนี้นะครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยพามาปล่อยอีกนะครับ ผมก็เลยพาเขามากินอีกนะครับ วันนี้ อ้วน กินอยู่เฉยๆไม่เป็นไอ้อ้วนถอยไปไหนถอย ไปไหน ยากก็เหมือนกัน จะเดินไปไหนอ้วนเอ้ย น้ำนี้ไม่ลึกนะครับ ผมน้ำ ตรงนี้นะครับ ผมไม่ลึกนะครับ คอยดูนะครับ ผมพาพี่ดาวมานะครับ เดี๋ยวพี่ดาวจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่า พี่ดาวจะกินเหมือนอ้วนไหมครับผม พี่ดาวเนี่ยถ้าได้กินอะไรแล้วพี่ดาวคือพี่ดาวจะยืนนิ่งๆกิน นี่นะครับเขากินแล้วมีความสุขนะครับ ผมควานนะครับ ก็มีความสุขเหมือนกันเช่นกันนะครับ ผมก็ ความสุขของควานนะครับ ก็คือน้องช้างนะครับ ผมได้กินได้อยู่นะครับ อยู่แบบสมบูรณ์แล้วก็มีอาหารการกินที่ดีนะครับ ผม แค่นี้ก็สุขใจแล้วนะครับ ผมในชีวิตแต่ละวันนะครับ ครับอ้วนจำม่ำเลยนะครับอ้วน เดี๋ยวต้องมารอดูพี่ดาวนะครับ ผมว่าพี่ดาวจะกินหญ้าเหมือนอ้วนไหมหรือว่าพี่ดาวจะลงเล่นน้ำนะครับ ผมคอยดูนะครับ นู่นพี่ดาวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผม นู่นนะครับ พี่ดาวนะครับนู่น พี่ดาวก็กำลังเดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินกินมาเรื่อยๆ อ้วนนี่คือ ปล่อยให้เขาเดินมานะครับ ผมเขาจะเดินมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับ เขาได้มากินตรงนี้นะครับ ผมแล้วเขาชอบใจนะครับ เขาก็เลยเดิน ตรงดิ่งมาก่อนพี่ควานเลยนะครับ ผม ก็หญ้านี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลครับหญ้านี้ก็อยู่ ข้างหลังหลักของน้องช้างนะครับ ผมก็อยู่ บริเวณตรงหลักน้องช้างนะครับ ผม อ้วนอ้วนไปไหนอ้วน หญ้าก็เหมือนกันแล้วจะเดินไปไหนอีกอ้วนเอ้ย อ้วนถอยไปไหน อ้วนไปกินตรงไหนนั่น หาที่กินใหม่อีกแล้วอ้วนนี่ นี่นะครับผมกับบรรยากาศยามเช้านะครับนี่ ไปไหน ตรงนั้นก็มีหญ้าจะเดินไปไหน นู่นพี่ดาวเดี๋ยวพี่ดาวมาใจเย็นๆตัวเองกินเอากินเอาเดินเร็ว ไม่ยอมรอพี่ดาวเลยโอ้ย ไปไหน อ้วน อ้วนเดินหาแต่หญ้าเลยอ้วนเนี่ย โอ้ยเบน อ้วนไม่เหมือนพี่ดาวเลยพี่ดาวนู่นนะครับผมพี่ดาวอยู่นู่นนะครับ พี่ดาวแบบกินแบบนิ่งๆนะครับผมเดินกินไปเรื่อยๆนะครับอ้วนนี่คือย่ำเอาย่ำเอานะครับ กินคำหนึ่งแล้วก็เดินต่อกินคำหนึ่งแล้วก็เดินต่อนะครับสำหรับอ้วนนะครับ ชอบนะครับผมอ้วน กับบรรยากาศแบบนี้นะครับผมแล้วก็หญ้านะครับผม ช่วงเช้ากับช่วง เย็นนะครับผมปล่อยให้กินนะครับก็แดดก็จะไม่ร้อนมากสักเท่าไหร่นะครับ ดูเดินอย่างเดียวนะครับผม หน้าที่ของควานก็คือเดินตามนะครับ เขาชอบแบบนี้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ดูครับวนไปวนมาก็ไปกินที่เดิมนะครับผม เขาคงจะเดินสำรวจก่อนนะครับ ชอบนะครับผมแบบนี้นะครับผมอ้วนชอบนะ มาดูหูนะครับผม กินแบบมีความสุขนะครับผม หูสะบัดหางสะบัดนะครับ หญ้าก็เยอะแยะนะครับผม นี่นะครับผม นี่เต็มเลยนะครับผม นี่นะครับ ดูดึง ดึง ดึง ทำไมลูก มันดึงยากบ่อ้วน ไปอีกแล้วนะครับ <laughs> หญ้าเยอะแยะนะครับผม แต่ก็ดูครับ สายชิวนะครับ กินทีละนิดทีละนิด ชิมทีละจุดทีละจุดนะครับผม ว่าเป็นแบบไหนนะครับ โอ้โห เห็นพี่ดาวมานะครับ อ้าว อ้วนเห็นพี่ดาวมา อ้วน เดินมา ถอย ถอย ทำไมไม่อยากให้พี่ดาวมากินด้วยบ่ พี่ดาวมานะครับผม ฝั่งนู้นนะครับ อ้วน อ้วน เป็นไร เดินมา มา มา มานี่เร็ว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูพี่ดาวนะครับผม ไปดูพี่ดาวกินกันเลยนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ว่าพี่ดาวจะชอบไหมครับผม นี่นะครับผม พี่ดาวชอบนะครับ นี่ครับพี่ดาว พี่ดาว อร่อยไหมพี่ดาว ฮะ นี่นะครับพี่ดาวนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นนะครับผม นู่นนะครับ อ้วนนะครับ ก็หญ้าก็แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เขียวขจีเลยนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ให้ช่องไอ้เต้าออมทองด้วยนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้พ่อควาญด้วยนะครับผม เพื่อการถ่ายคลิปต่อๆ ไปนะครับผม สุดท้ายแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ